สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพรค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูเป็นงานเสื้อเชิ้ตสก๊อตลาย เสื้อเชิ้ต สำลีบางนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานลายสก๊อตนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานเกรด A ค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ประมาณการคร่าวๆ 180-200 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวอยู่ที่ประมาณการคร่าวๆ 32 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเราขอปิดท้ายด้วยเสื้อเชิ้ตสก๊อตผ้าสำลีบางค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานของคุณผู้หญิง
ใช่แล
ลูกค้าจ๋าใค้รที่ตามหาลายสก๊อตใครที่ตามหาผ้าสำลีบางนะคะแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้นะคะลูกค้าจ๋า45
ว GU ค่ะ
โล 6,500 บาทคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้มีกระดุมมุกมาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เน้นไปที่ลายสก๊อตเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นตาเล็กตาใหญ่มีมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะเป็นสก๊อตทุกตัวเด้อ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสก๊อตเล็กสก๊อตใหญ่มีมาให้หมดเลยนะคะแล้วเป็นผ้าสำลีบางค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนอีกรอบค่ะแพรค่ะ
ถูกต้อง ต้นทุนเพียง 32 บาทค่ะ
ปาดยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนหลักสิบลูกค้าจ๋าต้นทุนโดยประมาณการ32
ใช่แล้ว
บาทนะคะลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะขายตัวละ100ก็ได้นะคะ105 9 6 9 7 9 8 9ได้หมดเลยลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นลายสก๊อตทุกตัวเรื่องไซส์ก็มีคละมาให้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะลูกค้าจะมีคละมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่สำหรับตัวนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นนะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็จะเป็นตั้งแต่ไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าถ้าถามหาเรื่องไซส์
ค่ะ
XL ตัวนี้อาจจะมีคละมาแต่อาจจะมีมาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ของเขานะคะจะเป็นงานของคุณผู้หญิงไซส์จะอยู่ประมาณไซส์ S นะคะไซส์ M นะคะหลักๆประมาณนี้โทนสีก็มีมาให้หมดเลยนะคะโทนสีของเขาอยู่ในนี้มีคละมาได้เลยไม่ว่าจะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานค่ะใส่ลำลองค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยใครที่ชอบแต่งตัวสไตล์แบบว่าลายสก๊อตหรือว่าจะใส่คลุมก็ได้นะคะ
รีวายค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าพี่นางจ๋าตัวนี้ของแพ้เป็นรีวายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานกระดุมมุกแบบนี้นะคะ
ค่ะ อะไรคะ สำลีของผู้ชายมีค่ะลูกค้าจ๋ามีนะคะสำหรับสก๊อตสำลีผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีนะคะลูกค้าสนใจสามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้หรือติดต่อหาพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจตอนนี้นะคะ สามารถโทรหาพนักงานโดยตรงได้เลย add ไลน์ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นโทรก็ได้นะคะลูกค้าจะนำเบอร์ไป
ค่ะ
add ไลน์ก็ดีนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สามารถพูดคุยกับพนักงานขายของเราได้ทุกคนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าหมวดนี้ค่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะขายผู้ชายอยู่แล้วแนะนำผู้หญิงเพิ่มเติมด้วยนะคะขายคู่กันได้เลยมีคุณผู้ชายต้องมีคุณผู้หญิงค่ะเป็นหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้ชอบกระสอบนี้
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องแล้ว
CF ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะในราคา 6,500 บาทนะคะหรือว่าสายลุ้นค่ะเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋า45
ใช่ค่ะ
โลราคา 6,500 บาทนะคะ
ใช่แล้วจ้ะลูกค้าจ๋าราคาเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นกระสอบรีวิวหรือว่ากระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
ได้น้ำหนัก 45 กิโลไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยัวๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการจำนวนตัวก็ประมาณการคร่าวๆไว้ประมาณ 180-200 ตัวนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ
ต้นทุนประมาณ 32 บาทจ้าลูกค้าจ๋าสามารถนำราคาได้หลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวแรกแบบ 80 ก็ได้ตั้ว
ได
99 ก็ดีนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวลูกค้าจ๋าที่เป็นแบรนด์ๆลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นตัวละ
ได้
120 150 ก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าสำลีบางเบาค่ะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายจะใส่คลุมแดดก็ได้ใส่ทำงานก็ได้ลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่ลำลองใส่เที่ยวได้หมดเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับคุณผู้หญิงเรานะคะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่ามองหาเป็นเสื้อเชิ้ตผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าสำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีสีพื้นปนมานะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่ากระสอบใหม่จะมีปนมาเยอะหรือว่ามาน้อยแต่ว่ากระสอบนี้มีปนมาประมาณ
ค่ะ
2-3 ตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าชอบรีวิวนี้นะคะ F ได้เลยนะคะกระสอบรีวิวนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
6,500 บาทคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอันมีเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสวยมากสำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าผ้าใหม่สะอาดเลยนะคะลูกค้าจ๋านอกจากเรื่องไซส์ที่เขาจะมีคละแล้วนะคะลูกค้าจ๋าเลือดลายที่คละเป็นตาเล็กตาใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าส่วนเรื่องสีสันเขาก็มีคละมาเลยนะตั้งแต่แบบสีแดงสีดำสีเขียวสีเหลืองตัวนี้มีคละมาเลยนะคะค่อนข้างหลากหลายเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะเรื่องไซส์อย่างที่แจ้งเป็นงานของคุณผู้หญิงไซส์จะอยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานตัวนี้ลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าซื้อครบยอด
ยูนิโคค่ะ
20,000 ได้ส่วนลด 1,000 บาท
อ่า
พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเราด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
เป็นสมาชิกกับทางบัคแล้วนะคะในแต่ละเดื อนเรามีโปรโมชั่นจัดขึ้นให้นะคะสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างเช่นเดือนนี้ สินค้าลดราคาหลากหลายรายการมากนะคะสนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นสมาชิกกับบัคเรามีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะลูกค้าจะไม่ว่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจะเรามีสับเปลี่ยนไปเลยนะคะลูกค้าจะในแต่ละเดือนเรามีประมาณ10รายการนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จ้า
ลูกค้าเล่นหมวดไหนอยู่แล้วชอบหมวดไหนลูกค้าจะสามารถซื้อเก็บซื้อตุนได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆสำหรับหมวดนี้ ใส่ได้ทุกวัยของคุณผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าจ๋าหรือคุณผู้ชายบางท่านนะคะ ตัวเล็กก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าสุดคุ้มจริงๆค่ะสำหรับเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำลีบางงานผู้หญิงของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆอย่างที่แจ้งเลย ลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะสามารถเข้ามาที่บริษัทเราได้นะคะบัคเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 9โมงเช้าถึง5โมงเย็นมีพักเที่ยงทานข้าว1ชั่วโมงนะคะลูกค้าจะที่เหลือนอกนั้นสามารถเข้ามาได้หมดเลยนะคะลูกค้าจะ
ได้ค่ะ จ้า ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันนะคะลูกค้าจะบางทีแบบลูกค้าอาจจะโทรมาสอบถามว่าวันอาทิตย์ปิดไหมลูกค้าจะ
ค่ะ
เราไม่ปิดนะลูกค้าจะเข้ามาได้ทุกวันเลยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาได้เลยอย่างที่แจ้งนะคะบัคของเราเปิดทำการทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะลูกค้าจ๋าหรือสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกเข้ามาเราก็มีเป็นระบบจัดส่งนะคะเป็นขนส่งเอกชนสามารถจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนภาคอะไรนะคะเราก็สามารถจัดส่งให้ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกเราส่งได้หมดเลยนะคะลูกค้าจะค่าขนส่งไม่แพงนะลูกค้าจะส่วนค่าขนส่งนี้เก็บปลายทางนะคะลูกค้าจะประมาณ
จ้า ใช่ค่ะ
80 ถึง 300 บาทต่อ1กระสอบแล้วแต่เส้นทางระยะทางนะคะลูกค้าจะแต่อาจจะมีเป็นบางพื้นที่นะที่อาจจะต้องแบบออกมารับที่ตัวอำเภอนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วทุกจังหวัดจริงๆแม้แต่เพื่อนบ้านนะคะเราก็สามารถจะส่งให้ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ใช่แล้วค่ะ
คุ้มๆสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าห้ามพลาดเลยสำหรับหมวดนี้ใครที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้วนะคะแนะนำงานผู้หญิงเพิ่มเติมได้ขายคู่กันได้เลยนะคะสำหรับสก๊อตสำลีบางนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะห้ามพลาดเลยนะสำหรับงานตัวนี้นะคะลูกค้าจะสนใจกระสอบรีวิวชอบรีวิวนะคะลูกค้าจะสามารถ
ค่ะ
CF ได้เลยนะคะลูกค้าจะหรือว่าสายลุ้นเองนะคะลูกค้าจะอยากรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบรีวิว F ได้ชอบกระสอบใหม่ก็ได้ลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะน้ำหนัก45โลนะคะจำนวนตัวแต่ละกระสอบนะคะเราประมาณการอยู่ที่ 180-200 ตัวนะคะลูกค้าจ๋าให้เน้นที่น้ำหนัก45โลนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะ45 กิโลกรัมประมาณ 180-200 ตัวถือว่าคุ้มมากเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เป็นงานเกรด
ค่ะ
A ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าถือว่าคุ้มๆเลยลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขึ้นไม้แขวนได้เลยนะแต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบอยากนำไปซักไปรีดตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูก ค้าจ๋าซื้อไปหนึ่งกระสอบลูกค้าจ๋าลดต้นทุนซักรีดก็ได้นะ ลูกค้าสะบัดแขวนได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะลูกค้าบางท่านเอาไปซักรีดค่ะทำเป็นอะไรนะทำเป็นป้ายติดดีๆนะคะลูกค้าสามารถอัพราคาได้เลยนะคะ
อ่าใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าพี่นายจ๋านี่จะ
ค่ะ
รีวิวให้ลูกค้าดูคร่าวๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับงานหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสำลีบางหญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลกรัม ราคา 6,500 บาทนะคะจำนวนตัวประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 180-200 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณการคร่าวๆ 32 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ช่องทาง TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ